รายการนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย หรือเปล่าวะ เด็กๆไม่ควรรับชม หากอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ คนโลกสวยไม่ควรรับชมเพราะเนื้อหามีความรุนแรงเพราะนี่มันเกมสงครามไงเลยสัตว์ หวังว่าท่านคงสนุกกับเกมนะครับ สวัสดีครับพบกับผม GunSlinGer Gamer TV กับเกม
After the radar Macon,
Call of Duty World at War นะครับสำหรับเกม
we had a up an all-out assault on Peleliu Island.
Call of Duty ซี
No P O Ws to rescue this time.
รีส์นี้เป็น ซีรีส์ที่รู้สึกว่าจะ ดังระดับโลก
Our mission? Take the airfield and cripple their supply network.
แต่ก็ถูก Call of Duty Modern Warfare ภาคที่หนึ่งกลบไป สำหรับภารกิจในวันนี้นะครับคือ
Alongside familiar faces,
อะไรวะ เมื่อกี้อ่านผ่านๆรู้สึกว่าเหมือนจะยึดสนาม
fresh-faced recruits.
บินแล้วก็ทำลายการ
The older guys like Miller, Sergeant Sullivan, and myself, we're known as the old breed.
สนับสนุน สำหรับคนที่เหมาะสม
Old, we're not even out of our twenties.
คน ที่อาวุโสก็มีมิลเลอร์ จาซอริเวนแล้วก็ตัวเขาเอง อ๋อช่างเหอะนะฮะ Little Resistance September
It's time.
Good luck, all of you.
โชคดีนะสำหรับ
This is it, Miller.
นี่คือมิลเลอร์
Okay, keep it together and we'll get through this in three days.
เอาแหละ เราจะอยู่ด้วย กัน และจะผ่านพวกมันไปในสามวัน ไอ้ยาโอ้โห
There they go.
นั่นไงพวกเขาอยู่ นั่นไง
Bastards ain't gonna know what hit 'em.
ผมว่าไอ้เวนพวกนี้คงจะรู้ว่าอะไรทำลายมันอยู่นะ
Navy's been bombing the hell out of the island for two days straight.
กองทัพเรือจะถล่มเกาะนี้ภายในสองวัน
Miller, get any resistance on the beach? You get on that radio and call for immediate missile support.
ทุกอย่างที่ต่อต้าน บนหาดนั้น
Don't think twice.
ให้เอาลีโอสั่งอะไรวะ
Roebuck, I want you up the beach and at that tree line ASAP.
โรบัก ฉันอยากให้นายอยู่นี่
You're on point as we move inland.
Got it.
แนวที่สาม ไปตามที่เรานี่
Is that one of ours?
นั่นอะไรวะ เฮ้ยนั่นพวกเราโอ้ยเฮีย
Fuck. East Ridge.
โอ้
There's a two hundred
เอา ใจเย็นไว้
Everyone, keep your heads down!
หมอบ ลง
You hear me?
นายได้ยินไหม อีกยี่สิบวินาทีจะถึงหาด ผมจะไม่แปลทั้งหมดนะฮะเอาดูความอลังการของเกมไปก่อนนะครับ
Hang in there, kid.
อดทนไว้หนู
Need to get off this thing!
เราต้องออกไปตรงนี้แล้ว โอ้เฮียเฮียเฮียแม่ง แม่งเอ้ย
Driver, drop the ramp!
คนขับ เอาแรมลง
That gun will circle in on us anytime!
บิสโอ้ยเฮีย
Drop the ramp!
โอ้หูหัว อ่าผมเคยเล่น Call of Duty Modern Warfare นะฮะก็ Modern Warfare ไม่มีแขนขาดนะฮะไม่มีขาขาดแต่ World at War มีแขน ขาดกับหัวขาด
I got you, Miller.
นะฮะ
You're still in one piece. Plan's gone to shit.
จะได้ตัว นั้นแล้วมิลเลอร์
Tojo's got a defensive line dug in just beyond the tree line.
แผนมันชิบ หายไปแล้ว
We got heavy M G fire tearing up the beach.
เรามีปืนกลหนัก อยู่ตรงหน้าให้ทำลายพวกมันซะ อะไรอ่ะ
Call in rocket strikes on those positions now! What are you waiting for, Miller?
Rocket Striker รอมึงพูดเดี๋ยวมึงเล่งอะไรกูนักหนาเนี่ย กดเข้าไปแล้วปิ้ง อ่าดูข้างหลังนะฮะจิ้ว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 ยิงไปแล้วนะฮะ โอ้ยเหี้ยแม่งอลังการสัตว์ อือหือจะเหลือเหี้ยอะไรไหมเนี่ย
Good work, Marines. Regroup at the tree line.
เอสอ่ามีโค้ดหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งกับ เอ็มวันกาลาดนะครับโอ้แม่งสมจริง มากเลยนะ
Don't let him get a fix on you! Move! Move!
What the hell went wrong? There wasn't supposed to be any resistance!
That rocket strike should have softened him up.
Stay down!
Everyone ready?
ทุกคนพร้อมนะ
Find the Sarge!
ลุย ลุยแล้วครับ โอ้โหเฮียอืมส่งแขก ส่งแขก ส่งแขก ตายดีๆนะฮะ เฮ้ยหลังปืนกล เอ้ยเอ้ยเอ้ยมึงจะสู้ปืนสั้นเหรอ โอ้แม่งเผาเลยนะฮะ
Fix bayonets! Use them if you have to!
เชี่ยแม่งเจ๋งสัตว์แม่งเผาเลยอ่ะ
Pick it up!
อ่า
Push through their line!
เอามึงออกมา นี่ครับ เฮ้ย Holy Able High เก้าสิบ จัดไปครับปืนนี้รู้สึกว่าจะแรงมากนะฮะ ต่ำต่ำต่ำนัดเดียวตายนะฮะ
Japanese M G! Miller, take it out!
จัดไป
Keep it tight!
เปลี่ยนปืนก่อนนะฮะ แปดแปดผมก็ใช้ได้นะฮะแต่ว่าผมไม่ค่อยอยากใช้ยังวันระเบิดโอ้โห เออตายซะมึงระเบิดตัวเองไอ้เหี้ยโง่สัตว์เอ้ากลัวปืนอะไรมาวะเนี่ย เออ ยิงแม่งเลยนะฮะ ยิงทีละนัดครับ ปืนนี้ฮะ เฮ้ย แม่งไม่ไปกูก็โยนวะอืม ห้าวิ มึงไม่บุกมึงก็จะไม่บุกกันเลยใช่ไหมเนี่ย อืมจัดให้แม่งเลยหมั่นไส้ ถล่มแล้วก็ลุยครับไม่ต้องรอครับ
I'm on it! They're coming over the wall!
ไอ้เหี้ยเหี้ย
Stay with me, Miller!
อีกสิบห้าวินาทีจะพร้อมใช้งาน missile ครั้งต่อไป ยิงหมดแล้ว ลุยต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยใส่กระสุน มึงขวางทำไมเรา ระเบิดมา เอ้ยอุ้ยพี่พี่พี่โอ้โหกดกดไม่ทัน
Keep pushing!
แม่งหาจะไม่เจอนะฮะเฮ้ย sniper เหรอมึงรีบไปไหน ยิงดีมาก โอ้โอ้โอ้เหี้ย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 เอ้ย เฮ้ยมีหลบใต้ป่าหญ้าด้วยไอ้แม่งสมจริงว่ะรู้สึกว่าอยู่ในสงครามจริงๆเลย อืมยิงแม่งเลยมันไส้
Everyone, keep a peeled!
Regroup at the truck.
มีอะไรข้างในไหม
From here on out, watch the terrain.
ลูกซองเราไม่ใช้ลูกซองครับ
Southwest!
They could be anywhere.
ยิงแม่งเลยไอ้ไหนวะคนไหนพวกเราคนเฮ้ยนี่ไงโอ้ ซี คิว บี สมัยก่อนไอ้เหี้ยยากสัตว์
Get in there!
โอ้
See if you can get a flanking position!
เดี๋ยว ใจเย็นๆเปิดแม่งก่อนเลยอืม ไอ้สัตว์ระเบิดกูก็ลิ่งกันละ ไอ้เหี้ยมึงจะวิ่งขวางทำไม อยู่ข้างหลังให้มึงเฮ้ยมีช่องเว้ยไปทางนี้ดีกว่าเว้ย
Miller, we gotta take them by surprise.
เฮ้ยอย่ามาแล้ว ยิงแม่งเลยครับหมันไส้
Get the jump on these bastards.
เฮ้ย
We got them.
อีกห้าวินาทีเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกใจสัตว์เอ้ย เออยิงซ้ำแม่ง โหดสัตว์
Hit him hard.
โลโลบักแม่งโหดมากฮะ
Keep firing.
ไอ้ปืนนี่ก็ยิงดีเหลือเกินนะฮะ มันตายอีกแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วอืมฮะ เชียงยังไม่ตายเหรอเอาไปเช็คดอกไป กระสุนแม่งจะหมดแล้วนะฮะเราใช้ตัวนี้ดีกว่า อ่ามีอะไรเอ้ยมีรูเว้ย
Clear them out.
แถวนี้มีรูเว้ย เฮ้ยเหี้ยอะไรวะ อ๋อมาดูนี่อ๋อเข้าไปใหม่ฮะ ไหนดูซิภารกิจเราต่อไปคืออะไร ขึ้นไปบันไดนะฮะ ปืนตะปูเหลือไม่กี่นัดครับ อ้าวตายห่าสองศพนะฮะ
They've got those squads pinned down.
Get on those M Ts and tear them up!
โอ้เยอะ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  เยอะไม่เป็นไร
All those rockets.
มีปืนตัวนี้อยู่เยอะไม่เป็นไร
Understood.
ยิงแม่งเลยไอ้ไอ้ไอ้
Tanks!
แม่งเอ้ย
Another rocket strike!
ยุ่งยากสัตว์
Now!
อย่างนี้เลยแล้วกัน
Keep on it, Miller.
ตาย <laughs> โอ้ยิงกระเด็นเลย <laughs> เออ สะใจสัตว์
Enemy tanks! All those rockets!
ตายหมดหรือยัง ต่อไปเหลือรถถังครับ เราจะระเบิดรถถังสองคันที่มีอยู่ตรงนี้นะฮะ ไอ้ยะ
Hey! Calling another rocket!
ตูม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 โอ้รถถังคันเดียวมึง โอ้ มึงกะไม่ให้รอดเลยนี่หว่า Rocket Strike พร้อม เอาแม่งอีกทีนึงนะครับ เปิดควันสี่อ๋อเปิดควันหมายเลขสี่นะครับ
Outstanding, Marines!
เย้เจเจ๋ง
Out fucking standing!
ลมควันแถวนี้เองครับ
All of you.
Everyone, on me.
อ่า เฮ้ยไอ้เหี้ยมองไม่เห็น ไหนวะ ทุกคนตามฉันมาเออ
What now, Sarge?
ทำไงครับจะ
Secure the surrounding area. Wait for the major's orders.
รักษา ความปลอดภัยรอบพื้นที่
When we rest.
แต่เราเมื่อไหร่เราจะได้พักล่ะครับ
Soon, Polonsky.
ไม่นานหรอกโพลอนสกี้เอ้ยไอ้เหี้ยแล้วเอ้ยเหี้ยอะไรอ๋อตาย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 
Soon.
No, hold on, you're gonna be okay.
เฮ้ยเอาโอ้โหยิงเละเลย อ้าวชิบหายซอลิวันตายไหมวะ
We're all numb by Sullivan's death.
ไอ้เหี้ยซอลิวันตาย
We just never saw it coming.
เอาละครับสำหรับ GunSlinger Gamer ที วี กับ เกม Call of Duty World at War part ที่สองก็จบไปแล้วนะครับ
No solace dependence on the greatest Marine could ever know. Blink of an eye.
ครั้งต่อไปจะเป็น part ที่สามเราจะมาลุยด้วยกันนะครับ
Now it's down to me.
กับประวัติศาสตร์ของสงครามโลกอัน
And me alone.
น่าตื่นเต้นในครั้งนี้
To lead these men, my brothers,
พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
A A fire.